I know you come as you please, still I wait so patiently. Your kiss is so heavenly, you made a pagan believe. Your love is safe with me, I'm done with self-misery. Your touch is so heavenly, you made a pagan believe. You made a pagan believe. Your touch is so heavenly, your touch is so heavenly. You made a pagan believe.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มแล้วก็ NonNunNee นะคะ คลิปนี้เรามากับ
เงินค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราพาน้องเงินมาเที่ยวอยุธยาด้วยกันค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นอยุธยา หนึ่ง วันนะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเราจะพาทุกคนไปอัปเดตคาเฟ่ไปทำอะไรกันอีกบ้างนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
Memories of all the people I knew.
ทุกคนมาถึงพิกัดแรกของทริปแล้วนะคะ ที่นี่นะบ้านสวนรอยจรัลคาเฟ่ค่ะ ก็จะเป็นคาเฟ่ในสไตล์แบบสวนๆนะคะ แต่ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปมีความมินิมอลประมาณนี้เลย นี่ตอนนี้สั่งเมนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเดินหาที่นั่งกันดีกว่าค่ะ
Running through motions till I get to you. I'm still tripping.
นี่เดี๋ยวตั้งใจว่าจะเข้าไปนั่งในนี้กันนะคะ เข้าไปดูกันเลย โอ้ก็จะเป็นโทนแบบครีมครีมขาวๆไม้ๆประมาณนี้นะ โอ้ยน่ารักอันนี้มีแบบพิมพ์ดีดด้วยอ่ะ
I drove across the county, I found nothing but wholesome memories of all the people.
นี่เข้ามาที่แบบอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็น่ารักมากดูตกแต่งดีโหอย่างดีอ่ะทุกคนที่นี่แนะนำให้มาเลยนะ ชอบแน่ๆ
Lately I've been running
ได้เมนูที่สั่งมาแล้วนะคะ ทุกคนเค้กเราสั่งเป็นเค้กมะพร้าวเขาบอกว่าเป็นแบบเมนู signature ของที่ร้านนะ แล้วก็กาแฟแก้วนี้เป็นมัทฉะ coffee นะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นมอคค่าปั่น อืม สีดูเข้มข้น เดี๋ยวไปกินกันค่ะ ดี ดีเหรอ เข้มข้นเหรอ เป็นไงบ้างคาเฟ่นี้ดีเปล่า
ดี
ชอบปะ
ชอบข้างนอกแบบสวยดูร่มรื่นแล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแบบว่าสามารถเดินไปตรงไหนมันก็จะมีจุดแบบเล็กๆเป็นกิมมิคให้แบบสามารถแปะลงนั่งแล้วถ่ายรูปตรงนั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แนะนำเนาะ
มีต้นไม้แปลกๆสวยๆแบบดอกแจ่มๆถ่ายออกมาแล้วแบบ work มาก
เยี่ยม
ดี
นอกจากตรงโซนแบบที่เป็นห้องๆที่เป็นมินิมอลมินิมอลเมื่อกี้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีตรงโซนสวนก็จะมีที่นั่งแบบ outdoor แบบนี้ ก็จะแบบแต่งเป็นแบบมีพรงมีพ็อปเป็นกระโจมให้นะคะ แล้วก็สุดทางนั้นก็จะมีที่นั่งแบบเป็นเหมือนศาลาอีกนะ แล้วก็เลยไปนั่นเป็นริมน้ำทุกคนเป็นสระน้ำนะ อุ้ย ชื่ออะไรนะคะ วีนัสโอ้ อุ้ยวีนัสน่ารักจังเลย วายวาย ว้ายน่ารักน่ารักล้ำซ้ำอยากได้กล้อง ซ้ำหวัดดีหน่อยลูก ซ้ำซ้ำหวัดดีหน่อย หวัดดีหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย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  <laughs> จะเอากล้องจะเอากล้อง
อ่าจะเอานะ
อืมน่ารักมากเลย
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารัก
สะบัดหัวแข่งเหรอ ไม่ให้
เออ
ไม่ให้
นี่มาเดินเล่นตามทางก่อนกลับนะคะ โอ้ยน่ารัก ดูดูรังนกดิอุ้ย นี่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 คือมันเป็นรังนกอะไรอ่ะมันแบบเตี้ยมาก เฮ้ยมีนกสีเหลืองด้วยสีสดใสโคตรน่ารักเลยอ่ะนกอะไรอ่ะ แต่ซูมสุดได้แค่นี้ เฮ้ยนี่รังเขาเหรอ น่ารักเนาะ ดีเนาะเงิน ชอบ
ดีมาก
<laughs> แนะนำให้มาเลยทุกคนน่าจะเหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยยิ่งบ้านใครแบบมีแบบเด็กๆอะไรอย่างงี้นะน่าจะชอบ ชิลมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงพิกัดที่สองแล้วนะตอนนี้เรามาอยู่ที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะคะเป็นสวนสัตว์เปิดใหม่ที่อยุธยานะนี่ ตื่นเต้นตื่นเต้นแรกนะคะเป็นยีราฟเดี๋ยวเราซื้ออาหารนะคะตะกร้าละห้าสิบบาท เอ้าน้องคนนั้น <gasps> ฉี่ซะแล้ว
Yeah, why would you build your four walls up, then push away the people that pulled strings to place you where you are now? I bet you still don't give a
มาต่อกันที่ม้าลายทุกคน
โอ้
อุ้ย
ดูฟันดิ
อุ้ยตัวนี้ลายชัดมากเลย
ดูฟัน
<laughs> ไอ้เงิน
น้องน้องฟันสวยมาก
fuck. Your reputation's ruined. Rest your head, you haven't figured this out.
ม้าแคะทุกคน น่ารักไหม
น้องม้า
โหน้องไม่มีคนตัดผมให้หรอลูก ผมบังหน้าหมดแล้ว <laughs> เอามาแล้วมาแล้ว หิว เอ๊ะ มาต่อกันที่อู่จ้าทุกคน
จริงเหรอหนูกินแครอทด้วยเหรอคะ
กิน
ไม่มีอาหารให้มันเหรอ
นี่ไงกินแครอทไหม fresh อุ้ย อุ้ย เร็วมาก
อุ้ยมันดูดมันดูด
เขาเขากินอย่างสุภาพเขาไม่ยิงฟัน
อีกทีดิ อีกทีดิ หิว ฟลุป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 เฮ้ย
Freaking out over complications and admiration.
ทุกคนข้างในก็กว้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้เรามาตอนกี่โมงนะ เที่ยง ร้อน
Be somebody that you see
ตั้งท่าให้ถ่ายรูปด้วยน้อง
And you gotta be kidding me when you're calling me again at two A M It's incredible when you're crawling to my skin. Falling all
โหไหวไหมลูก เป็นอะไรอ่ะ อุ้ย นี่คาปิบาร่า ที่นี่มีจระเข้ด้วยนะ ไปดูกัน
นกกระจอกเทศไปดูนกกระจอกเทศป่ะ
หย่อนอาหารได้นะคะห้าสิบบาท สองไม้ โว้ย
Yeah, why would you build your four walls up, then push away the people that pulled strings to place you where you are now?
ตัวนี้ดูใหญ่มากทุกคน
I bet you still don't give a fuck. Your reputation's ruined. Rest your head, you haven't.
โหพี่ตัว
เฮ้ย เกือบลง
Yeah, why would you?
ตัวนี้มีเขาด้วย หล่อเลย
Build your
ใช่หนู
walls up
อยากกินแต่
เข้ามาเมื่อกี้หนูยังเดินออกมาเลย
อยากกินแต่ไม่กล้าเข้ามา
Pulled strings to place you
โอ้ยกลัว
ไม่กลัวไม่กลัว
โอ้
I bet you still don't give a fuck. Your reputation's ruined.
มาถึงโซนไลออนแล้วนะทุกคนน้องสิงโตใครอยากถ่ายรูปก็ได้นะคะคนละสองร้อย
Rest your head, you haven't figured
โซนต่อไปนะทุกคนน่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วก็คือโซนนก
this out at all.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรียบร้อยจากศรีอยุธยาไลออนปาร์คแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปตรงในเมืองอยุธยานะคะไปหาอะไรอร่อยๆกินกันค่ะ เงินเมื่อกี้เป็นไงร้อนไหม
ร้อนมากค่ะ
แต่สัตว์ก็เยอะอยู่นะแต่ว่าแค่คิดว่ามันร้อนเกินไปเนาะสัตว์ไม่น่าจะแบบไม่น่าจะสบายมันร้อนอะ
ใช่ เหมือนต้นไม้มันน้อยเออ
อืมมันอาจจะเพิ่งเปิดอะเจ๊ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยากมาเที่ยวสวนสัตว์ที่แบบอยู่ใกล้ๆกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยอยุธยาก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะลองแวะมากันนะตอนนี้เรามาถึงที่ที่เราจะทานอาหารแล้วนะคะที่นี่ชื่อร้านว่าขาวละออนะเป็นร้านที่เราเคยมาสักสองสามครั้งแล้วนะคะอาหารอร่อยแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าปีนี้เขาได้มิชลินไกด์ด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าไปลองทานกันค่ะ ได้เมนูที่สั่งมาแล้วนะคะ อันนี้เห็ดเข็มทองทอดพริกเกลือนะคะ แล้วก็อันนี้ signature เขายำขาวละออช่อมาลีค่ะ ก็จะเป็นพวกแบบดอกมงดอกไม้นะ แล้วก็มีน้ำยำแบบนี้ เป็นแบบเหมือนหมูสับ พริกเผาประมาณเนี้ยค่ะ อันถัดมานะคะ เป็นเมนูเผ็ดๆนะ ปลากายผัดฉ่าค่ะ ถึงเครื่องมาก นี่เราก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ เอ้ย น่ากินมาก หิวแล้วไปทานข้าวกันค่ะ ร้านเขามีที่นั่งโซนแบบด้านนอกด้วยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นแบบสวนทุกคน มีที่แบบ เดินเล่นริมน้ำอะไรอย่างงี้นะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มีคนแกล้งทำเป็นเด็กแล้วหนึ่ง
อุ้ยระวังพังนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารอร่อยมาก แนะนำให้ทุกคนมาเลยที่นี่ ขาวละออค่ะ
วันนี้หยุด
มาต่อกันที่ร้านบ้านข้าวหนมนะคะ เดี๋ยวจะมาหาซื้อขนมไทยกลับบ้านหน่อยนะ เข้าไปดูข้างในกัน ในร้านเขาก็จะมีโซนที่แบบขายขนมไทยแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ เฮ้ย น่ากินอ่ะ อืม ตุ๊บตับก็มีนะ นี่ เฮ้ย อันนี้น่าลองมากทุกคน เป็นนมอะโวคาโดน้ำผึ้งเหรอ เดี๋ยวซื้อกลับดีกว่าอันนี้ โหยเงินซื้อเพียบเลย ถูกใจคนชอบขนมไทยสินะ อืม ประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือยังเลือกไม่จบไม่สิ้น นั่นไง ชอบ โอเคค่ะทุกคนมาที่พิกัดต่อไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ mosoyodia นะ ก็เขาจะต้องซื้อคูปองนะคะ เป็นเหมือนแบบ ค่าเข้า แปดสิบ บาทต่อท่านนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือใช้แทนเงินสดนะ มันไม่ใช่แบบ ค่าเข้าเพียวๆนะคะ สามารถ เข้าไปแล้วเนี่ย สามารถเอาไปแลกซื้อเครื่องดื่มได้ตามนี้ ถ้าใครกลัวไม่ฟิลนะ มาเช่าชุดได้นะคะ เขาจะมีชุดแบบกิโมโนอะไรอย่างเงี้ยให้เช่าด้วยนะ คิดถึงตู้กดน้ำที่ญี่ปุ่นขึ้นมาเลย เมนูที่สั่งได้มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นยูสุโซดา แล้วก็อันนี้เป็นมัทฉะกับน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนลิ้นจี่กับอะโลเวล่าอะไรประมาณเนี้ย อืม
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปเที่ยวอยุธยาวันเดียวของเรากับน้องเงินก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ NonNunNee ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ